สวัสดีค่ะ เด็กๆคะวันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูพึ่งนะคะ วันจันทร์ที่ 24 เดือนมกราคม พ.ศ. 2565 หน่วยการเรียนรู้ของเราเป็นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ วันนี้ นั่นก็คือหน่วยการเรียนรู้นกน้อยค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้รู้ในหน่วยการเรียนรู้นกน้อยนะคะ นั่นก็คือ นกชนิดต่างๆค่ะ รูปร่างลักษณะของนกเป็นอย่างไรเด็กๆรู้ไหมคะ ที่อยู่อาศัยของนกอยู่ที่ไหน ประโยชน์ของนกมีอะไรบ้าง และก็อาหารของนกนั้นนกกินอะไรเป็นอาหารนะคะ เด็กๆคะ นกภาษาอังกฤษอ่านว่า bird เด็กๆอ่านตามค่ะ bird B I R D bird แปลว่านกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้นกน้อย เราจะมาเรียนเรื่องของนกชนิดต่างๆค่ะ เด็กๆคะนกนะคะเป็นสัตว์สองเท้านะคะ มีปีกบินได้และบินไม่ได้นะคะ นกมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูพึ่งมีตัวอย่างนกมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ เราไปดูกันสิว่านกแต่ละตัวนั้นมีชื่อว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูนกตัวแรกที่คุณครูพึ่งจะให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือ นกแก้วมาคอค่ะ เด็กๆคะนกแก้วมาคอนะคะ จะมีสีสันที่สวยงาม และมีสีหลากหลายสีมากเลยค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ต่อมานะคะ นกเอี้ยงค่ะ นกพิราบ นกกระจอก นกเอี้ยง นกพิราบ นกกระจอก คุณครูพึ่งเชื่อว่าเด็กๆทุกคนจะต้องเคยเห็น เพราะนกเหล่านี้จะชอบบินวนเวียนมาอยู่แถวๆบ้านเราใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อมานะคะ นกกระจอกเทศค่ะ เด็กๆคะนกกระจอกเทศนะคะ เป็นนกที่มีตัวใหญ่ที่สุดในบรรดานกทั้งหมดเลยนะคะ นกกระจอกเทศถึงจะมีปีกนะคะเด็กๆ แต่มันเป็นนกที่บินไม่ได้ค่ะ ถึงมันจะบินไม่ได้นะคะ เด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่านกกระจอกเทศนี้เป็นนกที่วิ่งเร็วมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ นกเขาค่ะ ตัวนี้ก็คือนกฮูกนะคะ เด็กๆหายสงสัยหรือยังคะว่าทำไมเวลาเด็กๆอ่านตัวพยัญชนะไทยหอนกฮูกจึงมีคำว่าหอนกฮูกตาโต เพราะว่านกฮูกนั้นมีดวงตาที่โตนั่นเองล่ะค่ะ เด็กๆคะนี่ก็คือตัวอย่างนกที่คุณครูพึ่งยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้รู้จักชื่อนะคะ ชื่อของนกยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักชื่อนกบางชนิดแล้วนะคะ ต่อไปก่อนที่เราจะไปทำการบ้านนั้น เรามาท่องเลข0ถึงเลข10กันก่อนนะคะ เด็กๆ คุณครูผึ้งอยากให้เด็กๆได้ท่องบ่อยๆนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆจำตัวเลขเหล่านี้ได้นะคะ เด็กๆพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องกันเลยค่ะ zero เลข0 one เลข1 two เลข2 three เลข3 four เลข4 five เลข5 six เลข6 seven เลข7 eight เลข8 nine เลข9 ten เลข10เราท่องเลข0ถึงเลข10แล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปเราก็มาทำการบ้านกันเลยค่ะ การบ้านนะคะอยู่ในใบงานนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนกให้สวยงามค่ะ นกที่คุณครูผึ้งเอามาให้เด็กๆได้ระบายกันนะคะ นั่นก็คือนกแก้วค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆตั้งใจระบายสีนกแก้วให้สวยงามนะคะ เด็กๆคนไหนระบายสีเสร็จแล้ว เช่นเคยนะคะ ต้องเก็บเอกสารใบงานให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เด็กๆได้เห็นและได้รู้จักชื่อของนกกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูผึ้งก็ขอจบการเรียนการสอนหน่วยการเรียนรู้นกน้อย เรื่องชนิดของนกต่างๆเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆ เป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับนกนั้นมาดูกันวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ